Merhabalar ค่ะทุกคนวันนี้ก็โชคดีอีกหนึ่งวันนะคะ คุณครูเขาไปตลาดนะคะ ก็เจอปลาตัวใหญ่ก็เลยซื้อมาฝากนะคะ ดูสดมากแล้วก็ตัวใหญ่มาก วันนี้ก็จะมาทำปลาดองนะคะ หรือว่าปลาร้าด้วยปลาดองเกลือด้วยปลาเค็มทำไว้ทำปีนี้กินปีหน้านะคะ ปลาภาษาตุรกีก็คือ balık balık ก็คือปลา Taze balık ก็คือปลาสดนะคะ Turşu balık ก็คือปลาดอง Tuzlu balık ก็คือปลาดองเกลือนะคะ Balık sosu ก็คือน้ำปลาหรือว่าปลาร้านั่นเองนะคะ น้ำปลาร้าเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ <laughs> 5 ตัวใหญ่ๆ ใหญ่มากดูนางไปซื้อมานะคะ ให้ <coughs> เอาไว้ทำเห็นเราชอบทำนางก็ซื้อมาให้อีกบอกว่าพอแล้วเนี่ยค่ะ พอแล้วยังไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า ต้องรอปีหน้านะคะทำปีนี้กินปีหน้าเนี่ยค่ะ หลังจากแช่เกลือไว้คืนหนึ่งเราก็มาใส่ส่วนผสมนะคะ นี่ ทำส่วนผสมเสร็จแล้วก็จะเอาใส่ขวดโหลแล้วก็ปิดฝาให้แน่นแล้วก็เอาถุงมัดไว้อีกทีนับไปค่ะ ประมาณ 6 เดือน วันนี้วันที่ 25 เดือน 9 2025 นะคะ ก็ นับไปอีก 6 เดือน แต่ว่า ปีหนึ่ง 6 เดือนถึงปีหนึ่งแล้วแต่เราก็จะมาดูแต่ว่าเราจะไปเปิดกันที่ครบ 6 เดือนเราถึงจะไปเปิดดูนะคะ เพราะว่า วันก่อนที่ทำไปก็เป็นปลาตัวเล็ก อันนี้เป็นปลาตัวใหญ่ ทำไว้เอาไว้ทอดค่ะเป็นคนชอบกินปลาร้า <laughs> คุณครูเขาก็สนับสนุนนะคะ แบบว่าเห็นปลาไม่ได้ถามว่าซื้อไหมซื้อไหมแต่เมื่อวานเขาไม่ได้บอกนะคะ เมื่อวานเขาไป หาเพื่อนที่อีกโรงเรียนหนึ่งเขาเลยผ่านตลาดที่ City Center นะคะ ก็เลยซื้อมาให้แล้วบอกโอ้โหว้าวมากค่ะปลามันสดมากนะคะเอา มาย่างกินสดๆก็อร่อยค่ะเนื้อปลาแน่นมาก แต่ว่าจะแตกต่างจากปลาทูน่านะปลาอันนี้จะไม่มีความมัน แต่ปลาทูน่าจะมัน ปลาทูน่าอาทิตย์ที่แล้วซื้อตัวละ100ตอนนี้เป็นตัวละ150แต่ก็ตัวใหญ่นะคะอันนี้นางซื้อมา5ตัวพันกว่าไปขอลดเข้ามาได้พันกว่านะคะ2เจ้า เจ้าละ500เจ้าละ600นางก็ต่อเป็นนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ Görüşürüz ไม่ใช่สิ เจอกันปีหน้านะคะ <laughs> Görüşürüz.